จัดมาให้ชมนะครับสำหรับกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผมทั้ง 2 คันนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ 449,000 บาทนะครับและฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,000 นะครับวันนี้พามาให้ชมสีเทาดำ 2.4 Entry Z Edition นะครับทั้ง 2 คันนี้เลยนะส่วนตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านเข้ามานะครับเลขไมล์แค่ 60,000 ได้ปี 2021 นะครับคันนี้ 449,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าใครสนใจคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนอยากได้ปีใหม่ๆขึ้นมานะมาดูที่คันนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้พาเจาะลึกนะครับปี 2023 เลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะเลขไมล์น้อยนะครับผมราคาดีมากนะครับ 499,000 บาทเฉลี่ยนะผมตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ 8,000 ปลายๆนะประมาณ 8,500 8,600 เท่านั้นเองนะครับใครสนใจนะครับหารุ่นนี้อยู่นะมาดู 2 คันนี้สามารถตัดสินใจได้เลยในคลิปนี้นะครับไม่รอช้าพาไปชมคลิปเต็มกันเลยเลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับที่ช่องโอรมรถกระบะมือ2มินบุรีนะครับกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ2ในวันนี้นะครับมาอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 68 แห่งนี้นะครับผมมาอัปเดตนะรถกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผมตัวหน้าหมูป่านะครับ toyotarevo 2.4 ตัว Entry Z Edition นะครับผมทั้ง 2 คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลยนะครับส่วนเรทผ่อนคันนี้นะเดี๋ยวผมมาชี้แจงในคลิปนี้ได้เลยนะครับผ่อนเพียงแค่ 8,000 เท่านั้นเองนะครับทั้ง 2 คันนี้ราคาต่างกันแค่ 50,000 บาทนะครับต่างกันแค่ปีต่างกันแค่เลขไมล์และราคาเท่านั้นครับได้เป็นตัวเดียวกันนะสภาพต่างๆนะครับโครงสร้างต่างๆเดี๋ยววันนี้เจาะลึกจัดเต็มในคลิปนี้ได้เลยนะครับใครชมคลิปนี้จบแล้วสามารถตัดสินใจได้เลยเลือกซื้อได้เลยนะครับ สำหรับนะ คันซ้ายมือตัวนี้นะครับได้เป็นปี 2023 นะเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคา 499,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนนะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,500 บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพโครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมแน่นอนนะครับมาพร้อมกับสีเทาดำได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าตัวนี้แล้วนะครับผมอึดถึกทนต้องรุ่นนี้แน่นอนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันตัวนี้นะครับได้เป็นปี 2021 นะครับเลขไมล์อยู่ 60,000 กิโลนะครับเป็นรถบ้านเกียร์ออโต้นะครับที่ใช้งานมาและนำมาเทิร์นเข้ามานะครับแต่สภาพโดยรวมตัวนี้เหมือนใหม่เลยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวพาเจาะลึกจัดเต็มเลยนะครับผมทั้ง 2 คันนี้นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องโอรถกระบะมือ2มินบุรีในช่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะ ขออนุญาตนะครับมาเริ่มกันที่รถบ้านคันนี้ก่อนนะครับได้เป็นปี 2021 นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคา 449,000 บาทนะครับผมเฉลี่ยคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 8,200 8,300 เท่านั้นเองนะครับ ออกได้หมดนะทุกอาชีพตอนนี้นะครับผมขอรายได้นะครับที่ 17,000 บาท 18,000 บาทขึ้นไปนะครับสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับกับเจ้าตัวคันนี้นะครับหน้าหมูป่าไฟหน้าตัวนี้นะครับผมได้เป็นตัวนะ หลอดไฮโดรเจลเรียบร้อยนะครับสภาพนะต่างๆนะครับกระจังหน้านะครับเป็นทรงหน้าหมูป่าตัวนี้ตามตัวรุ่นของเขานะครับได้เป็นตัวโครเมียมด้วยนะกระจังด้านหน้าสภาพสวยงามนะครับทะเบียน 4592 คันนี้นะครับยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของมาจับมาจองนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับผมฝากระโปรงด้านหน้าตัวนี้เหลี่ยมสันคมตัวรถนะครับผมของเดิมโรงงานแท้ๆมาให้ชมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยนะครับผมเขี้ยวหมูป่าต่างๆนะครับอยู่ครบทั้งหมดเลยไฟหน้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ ด้านข้างนะครับผมไม่มีรอยลักยิ้มนะสภาพสวยงามนะครับส่วนตัวนี้ตัว Entry นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมยางดันลอปตัวนี้ได้เป็นยางปี 21 นะครับ ตัวนี้ได้แม็กขอบ 16 นะของเดิมโรงงานนะครับผมสภาพต่างๆเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนต่างๆของตัวรถนะครับผมเดิมๆทั้งหมดกระจกด้านหน้านะครับตัวนี้ได้เป็นเดิมแท้ของศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ นี่ตาคำเตือนนะครับผมตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบนะตัวนี้นะครับในส่วนของป้ายภาษีหน้ารถนะครับพรบต่างๆเดี๋ยวทางเพชรยนต์เราดูแลปรับให้นะหรือว่าต่อให้นั่นเองนะครับผมคุณพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโลโก้ Hilux ด้านข้างนะครับมีมาให้ครบส่วนตัวนี้นะครับเบ้าจับมือตัวนี้ทำเป็นเบ้าจับกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ของ Toyota เลยนะสภาพสวยนะครับโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะครับผมรับประกันแน่นอนนะตัวนี้เป็นแคปเปิดนะครับนี่ สภาพสวยนะและก็ในส่วนของเบาะตัวนี้นะครับ นี่ยังไม่เปิดสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับโครงสร้างต่างๆ body ต่างๆเดิมนะครับสภาพสวยได้เป็นดีไซน์เบาะผ้านะครับตัวนี้มีคราบการใช้งานนิดหน่อยนะครับตัวนี้ทำสปาได้คุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวทางเราดูแลสปาให้ทั้งหมดทั้งภายนอกภายในนะครับ แต่คุณพี่มาดูโครงสร้างดีกว่านะ โครงสร้างหัวน็อตสปอตเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบทั้งหมดนะนี่คุณพี่ดูเม็ดอาร์คด้านในนะครับอยู่ครบหมดเลยนะตัวนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม้แน่นอนทางเพชรยนต์เรานะครับมี warranty การันตีตัวรถให้นะครับพร้อมกับตัว ตรวจเช็ครถนะครับผม215 รายการจากทางชิกนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ตรวจให้เลยนะ215 รายการมีใบ cer ออกให้ด้วยนะครับในส่วนตัวนี้นะพวงมาลัยได้เป็น power 3ก้านแบบนี้เลยนะครับตัวป้ายนะนี่ประวัติศูนย์ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดตอน 59,000 กิโลเมตรนะครับแต่ตัวนี้เลขไมล์แค่ 60,000 กับอีกหลักร้อยนะครับถือว่านะเปลี่ยนมาแค่ 1,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวทางผมน่าจะส่งให้ทีมงานนะครับผมทีมช่างเช็คให้ทั้งหมดนะครับว่าสภาพโครงสร้างนะครับผมรู้ว่าสภาพการใช้งานต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะปุ่ม Eco Power Mode ต่างๆนะครับมีมาให้ครบส่วนตัวนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมีมาให้ครบตั้งแต่ตัว Entry เลยนะครับแต่ในส่วนตัวนี้ไม่มีกล้องถอยนั่นเองนะครับสภาพต่างๆโดยรวมนะครับถือว่าสวยเลยนะ ภายในสภาพดีนะครับกับราคานะจัดเต็มนะครับ 449,000 บาทนะครับจัดได้เต็มราคากลางอย่างได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับใครกำลังสนใจกำลังหารถกระบะนะ แคปตัวเตี้ยนะครับผมไปใช้งานขนของต่างๆนะทำงานนะผมในส่วนของบริษัทต่างๆนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะโลโก้โตโยต้านะครับโลโก้ Hilux Revo ต่างๆ ครบนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 จุดกะระยะถอยติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับ liner ต่างๆของเดิมศูนย์นะครับตัวนี้คุณพี่ดู liner เดิมๆนะครับไม่มีช้ำเลยนะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นี่โครงสร้างนะครับผมด้านหลังนะหัวน็อตต่างๆไม่ขยับเลยนะครับสภาพโดยรวมของเดิมแท้โรงงานนะครับสำหรับตัวนี้นะ 449,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,200 นะคุ้มแน่นอนนะครับผมใครสนใจนะครับทะเบียน 4592 คันนี้ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ขออนุญาตมาชมกันที่ปี 2023 กันบ้างนะครับใครอยากได้ที่ปีใหม่ๆนะครับและก็ราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมแต่ยอมจ่ายเพิ่มอีก 50,000 เท่านั้นเองนะครับคุณพี่ได้ปี 2023 และเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลไปใช้งานนะครับตัวนี้เป็นรถที่เขาใช้งานในหน่วยงานนะครับผมซึ่งหมด นะ หมดปลดระวางนะครับผมของทางบริษัทมานั่นเองนะครับตัวนี้คือสภาพโดยรวม สวยมากนะครับ กับทะเบียน 2410 คันนี้นะครับคันนี้ 499,000 บาทนะครับกับได้ปี 2023 ถือว่าคุ้มนะรถประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับผมคันนี้เฉลี่ยฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ 8,500 เท่านั้นเองนะครับ คุ้มไม่คุ้มคุณพี่ดูสภาพนะต่างๆนะครับไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นเหมือนกันหมดนะครับผมได้เป็นตัว Entry นะครับ ไฟหน้าได้เป็นตัวหลอดไฮโดรเจลแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างต่างๆ body นะครับเดิมทั้งหมด นะสำหรับตัวนี้นะครับเช็คประวัติศูนย์ได้นะประวัติศูนย์จะเต็มแน่นอนนะครับทุกๆ 10,000 โลนะครับทางบริษัทเขาส่งตรวจแน่นอนนะครับ นี่กระจกด้านหน้าก็ได้เป็นของเดิมแท้โตโยต้านะครับในส่วนตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 เหมือนกันนะครับผมในตัวนี้ได้เป็นยางดันลอป ปี 23 นะตรงตามรุ่นตัวรถตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกันหมดนะแต่ตัวนี้นะครับสภาพใหม่กว่า นะครับแล้วก็ได้ปีใหม่กว่านั่นเองนะ ในส่วนของภายในนะครับตัวนี้พวงมาลัยต่างๆนะครับผมจอกลางนะครับผมต่างๆมีมาให้ครบเหมือนกันหมดนะครับปุ่ม Eco Power ตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้ก็มีติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 2004 เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับและก็ในส่วนของนี่พี่ดู เบาะด้านหลังนะครับยังไม่แกะสติกเกอร์ออกเลยนะครับสภาพโดยรวมนะสวยงามแผ่นเพจตรงตามรุ่นนะครับผมปี 2023 ผลิตช่วงประมาณต้นปีนะ ประมาณต้นปีเลยนะครับผมถือว่ากำลังดีนะครับ ของแท้แน่นอนนะคุณพี่โครงสร้างต่างๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม้แน่นอน 449,000 บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้าตัว SZ Edition ตัวนี้หน้าหมูป่าตัวนี้นะครับคุ้มแน่นอนพี่ คุ้มแน่นอนนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะ ด้านหลังนะครับแม็กไลเนอร์นะครับของเดิมโตโยต้าทั้งหมดนะครับผมโครงสร้างคุณพี่ดูได้เลย สภาพสวยนะครับผมสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับห้ามพลาดเลยนะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับกับราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะ กดเบอร์โทรนะครับ 088-651-3730 นะครับหรือว่า add ไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแจ้งได้เลยนะสนใจหน้าหมูป่านะครับผมอยากได้สีไหนรุ่นไหนนะครับผมจะเป็นรุ่น Entry รุ่น Mid หรือว่ารุ่น High นะครับผมตอนนี้มีเติมสต็อกเข้ามาแล้วอีกเพียบนะครับผมแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับเรทราคาต่างๆเหมือนกันหมดนะครับผมเท่าๆกันหมดนะแต่ถ้าได้อยากได้เกียร์ออโต้นะครับจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับนะเนี่ย 400,000 ต้นๆนะผม 400,000 กลางๆถึง 400,000 ปลายๆไม่ถึง 500,000 สำหรับกระบะเตี้ยเกียร์ออโต้ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับตอนนี้ในสต็อกมีเยอะนะครับผมแต่ก็ขายดีนะขายดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 ปลายๆสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับใครสนใจ 2 คันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับย้ำอีกที 088-651-3730 นะครับ หรือว่า add นะ add ไลน์ติดต่อหาผมได้เลยเซลโนโอเพชรยนต์นะครับหรือว่าสนใจอยากมาดูรถตัวจริงเรียนเชิญได้เลยนะครับที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 แห่งนี้นะครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพมาไม่ถูก add ไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้แล้วก็ มาพูดคุยนะครับมาพบเจอผมตัวจริงได้เลยนะครับผมดูแลเองทุกเคสแน่นอนใครสนใจติดต่อหาผมผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากลากันฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งช่องนี้ไว้ด้วยนะครับโอรวมรถกระบะมือ2มีนบุรีนะครับจะได้ไม่พลาดนะคลิปวิดีโอนะครับรถกระบะที่อัปเดตในทุกๆวันนะครับหรือว่าใครอยากดูเป็นรุ่นอื่นๆนะครับสามารถนะย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับผมจะมีหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Nissan นะครับผมต่างๆ Mitsubishi ก็มีนะครับผมสามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับและตอนนี้สต็อกรถกระบะนะครับมีมากกว่านะ เกือบ100 คันนะตอนนี้นะครับผมและตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ